สวัสดีครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนแนะนำนะครับการใช้ Google Meet นะครับสำหรับการประชุมออนไลน์นะครับการเรียนการสอนออนไลน์ หรือว่าการสัมมนานะครับ วันนี้นะครับจะเข้าให้ดูนะครับทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งคอมพิวเตอร์แล้วก็ฝั่ง โทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขออธิบายก่อนครับว่า Google Meet เนี่ย เป็นโปรแกรมฟรีนะครับของทาง Google นะครับเป็นโปรแกรมที่ประชุมออนไลน์นะครับ คือเห็นใบหน้าเห็นเสียงของแต่ละคนนะครับ เสร็จแล้วถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดคือ ณตอนนี้นะครับ เดือนกรกฎาคมปี หกสี่ นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ จะเข้าได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย คนนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ วิธีการใช้งาน Google Meet ครั้งแรกนะครับ วิธีการเข้าเนี่ยมันมีทั้งหมด สองสามวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งก่อนนะครับ วิธีที่หนึ่งโดยทั่วไปเนี่ยก็จะพิมพ์ไปใน Google นะครับว่า Meet Meet Google โอเค อันนี้เราจะเข้าสู่หน้าต่าง Meet นะครับ ต่ออวิธีต่อไปนะครับคือการเข้า Meet ในชั้นเรียนสำหรับใครที่เป็นคุณครูที่สอนออนไลน์นะครับ อาจจะเข้าทำชั้นเรียนไว้นะครับ สร้างลิงก์ Meet ไว้ในชั้นเรียนนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างก่อนนะครับสำหรับคนที่ทำงานบริษัทนะครับ หรืออยากจะประชุมนะครับแบบออนไลน์ ซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดอยู่แล้วนะครับ อ่ะการประชุมนะครับในในหน้า Meet เนี่ยมันมีอยู่สองส่วนครับ หนึ่ง การสร้างห้องประชุมกับ สอง การเข้าร่วมการประชุมนะครับ การสร้างห้องหมายความว่าเราเป็นผู้สร้างห้องให้ผู้อื่นนะครับ เข้ามาประชุมกับกับเรานะครับ ส่วนการเข้าร่วมประชุมหมายความว่ามีคนที่เขาสร้างห้องอยู่แล้ว แล้วเขาส่งรหัสห้องหรือส่งลิงก์ห้องมานะครับ อาจจะส่งมาใน ไลน์ Facebook อะไรต่างๆนะครับ จากนั้นเราก็คลิกเข้าไปร่วมประชุมได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตวิธีการสร้างห้องประชุมนะครับ การสร้างห้องประชุมใหม่นะครับ เริ่มการประชุมทันที นะครับ โอเค ก่อนอื่นเราต้อง sign in เข้าเมลของ Google ก่อนนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ อันนี้ เมื่อเราสร้างห้องประชุมเสร็จแล้ว ส่วนไหนที่เราจะต้องเอาให้ ผู้ที่จะเข้าประชุมเนี่ย ให้เขาเข้ามานะครับ หมายถึงส่วนลิงก์ตรงนี้ครับ นะครับ มันสามารถ Copy ได้ เรา Copy ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนำไปวาง นำไปวางใน ไลน์ ใน Facebook ในกลุ่ม ในแชทต่างๆนะครับ ให้ผู้อื่นเนี่ยเข้ามานะครับ โอเค อันนี้วิธีการ สร้างการประชุมนะครับ เสร็จแล้ว เมื่อจบการประชุมก็ กดวางสาย เดี๋ยวผมจะย้ายไปสาธิตใน ในในคลาสในห้องเรียน Google Classroom นะครับ อันนี้จะขอวางไปก่อนนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ รหัสการประชุมอยู่ตรงนี้นะครับ บอกไม่หมด เมื่อกี้คือลิงก์การประชุม ตรงนี้คือรหัสการประชุมนะครับโอเค เดี๋ยวออกจาก Meet ตรงนี้ก่อนนะครับครับโอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่หน้าจอนะครับ ในส่วนของ Google Classroom ก่อนนะครับ ครั้งแรกนะครับที่เราสร้าง Google Classroom ขึ้นมาเนี่ยนะครับลิงก์ Meet เนี่ยมันจะยังไม่ถูกสร้างขึ้นนะครับผู้สอนหรือผู้ที่สร้างห้องเนี่ยต้องเป็นผู้ไปกดสร้างลิงก์ Meet ก่อนนะครับ พอเราสร้างลิงก์ Meet เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนหรือบุคคลอื่นที่ต้องการประชุมเนี่ยถึงจะเข้ามาในห้องประชุมได้นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการสร้าง Meet นะครับ <coughs> ขออภัยครับ ห้องนี้เป็นห้องที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สังเกตให้ทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะครับว่าลิงก์ Meet มันจะยังไม่มีนะครับ เราก็กดตรงรูปอ่าวิดีโอตรงนี้นะครับ สร้างลิงก์ Meet โอเค จากนั้นกดสร้างลิงก์ Meet อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้สังเกตตรงนี้นะครับว่าให้ผู้เรียนหรือผู้เข้าประชุมเนี่ยมองเห็นได้นะครับ จากนั้นกดบันทึกครับโอเค จากนั้นนะครับกดลิงก์ Meet เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ทุกฟังก์ชันการใช้งานใน Meet นะครับ ตอนนี้นะครับผมจะกดเข้าร่วมได้เลยอันนี้คือด้านด้านบนตรงนี้นะครับ คือรหัสรหัสห้อง ด้านล่างคือลิงก์ห้องนะครับ รหัสกับลิงก์แยกกันนะครับคุณครูหรือทุกคนนะครับ สามารถส่งรหัสหรือลิงก์ Meet ไปก็ได้ ถ้าส่งลิงก์ไปผู้ที่รับลิงก์เนี่ยสามารถกดแล้วเข้าได้เลย แต่ถ้าส่งรหัสไปนะครับผู้ที่ได้รับเนี่ยต้องเอารหัสนะครับไปใส่ในแอป Meet ที่อยู่บนมือถือ หรือใส่ในในเว็บของ Meet นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะครับจำลองเป็นผู้เข้าประชุมหรือผู้เรียนอีกหนึ่งคนโอเคตอนนี้เราสลับมาที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นฝั่งที่มันเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยกับฝั่งที่เป็นหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือเนี่ยผมจำลองให้เป็นผู้เข้าประชุมนะครับ หรือเป็นนักเรียนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับนักเรียนก็มาที่ Classroom นะครับ มาที่ Classroom จากนั้นมันจะมีห้องที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมทำการแอดนักเรียนเข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นนักเรียนจะเข้าลิงก์ Meet ได้ไงนะครับกดรูปวิดีโอมุมบนขวา โอเค กดก่อน โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้อ่าผมจะให้ดูทั้งสองจอนะครับ มายังเอ่ย กดเข้าร่วมนะครับสำหรับผู้เรียน โอเค ตอนนี้ในห้องมีทั้งหมดสองคนนะครับ อันนี้ต้องปิดไมค์ไปก่อน ในกรณีที่นักเรียนนะครับเข้ามาสู่ชั้นเรียนแล้วนะครับ คุณครูหรือผู้สร้างห้องเนี่ยต้องบอกให้นักเรียนนะครับว่าให้ปิดไมค์ไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ปิดไมค์นะครับ มันจะเกิดการ เสียงเนี่ยมันจะตีกันนะครับ แล้วก็จะดีเลย์ด้วยนะครับ ให้นักเรียนหรือผู้เข้าประชุมปิดไมค์ไปก่อน แล้วถ้าจะพูดเมื่อไหร่นะครับ มันจะมีปุ่มยกมืออยู่ตรงนี้ ค่อยยกมือแล้วพูดทีละคนนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดู ทีละฟังก์ชันทีละขั้นตอนนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ปุ่มตรงนี้คือปุ่มไมโครโฟน ลักษณะแบบนี้คือไมโครโฟนถูกเปิดใช้งานนะครับ ถ้าคุณครูหรือ ทุกคนนะครับต้องการปิด ก็ปิดได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ก็จะได้ยินก็จะได้เห็นแต่ภาพนะครับ เปิดเหมือนเดิมนะครับ ตัวที่สองนะครับเป็นตัวเปิดปิดกล้อง นะครับ ตัวที่สามนะครับเป็นปุ่มยกมือ ต่อไปนะครับ เครื่องมือถัดไปนะครับที่ผมจะแนะนำให้ใช้นะครับ คือ การนำเสนอ อันนี้นะครับไม่ทราบว่าเห็นเมาส์เอ่ย เห็นเมาส์ไหมเอ่ย การนำเสนอ การนำเสนอนะครับ เมื่อคลิกขึ้นมาเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมดสามแบบนะครับ คือหนึ่งนำเสนอทางหน้าจอ อันนี้หน้าจอเราจะถูกแชร์ออกไปนะครับ อันนี้ถ้าจะนำเสนอทางหน้าหน้าจอเนี่ยก็ดูเรื่องความเป็นส่วนตัวดูเรื่องแชทอะไรต่างๆด้วยนะครับ ระวังให้ข้อระวังข้อมูลมันถูก ถ่ายทอดออกไปนะครับ สองนะครับ การนำเสนอแบบหน้าต่างนะครับ อันนี้ผมจะลองให้ดูทีละหนึ่งอันเลยนะครับนำเสนอทางหน้าจอปึ๊บ กดที่หน้าจอหนึ่งครั้ง จากนั้นกดปุ่มแชร์ นะครับ จากนั้นนะครับอ่า โอเค เห็นข้อแตกต่างหรือยังครับ ระหว่างฝั่งผู้เรียน ฝั่งผู้สอนนะครับ ฝั่งผู้เรียนเนี่ยก็จะเห็นหน้าจอที่เรานำเสนอนะครับ บวกกับหน้าจอของเรา บวกกับหน้าจอของผู้ประชุมผู้นำเสนอการประชุมนะครับ แต่ การนำเสนอหน้าจอเนี่ยพอนำเสนอปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องพักหน้าจอลงนะครับ มันอาจจะเป็นสไลด์เป็นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็นำเสนอไปนะครับ เสร็จแล้วข้อ ข้อ ข้อเสียก็คือว่า เราจะไม่เห็นหน้าตัวเองนะครับ ตอนที่นำเสนอหน้าจอนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยว กดขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับหยุดการนำเสนอ ปึ๊บเห็นไหมครับ หยุดการนำเสนอแล้วนะครับ จากนั้นนะครับมาดูที่การนำเสนอต่อ นำเสนอหน้าต่าง หมายความว่า ในโปรแกรมหน้าต่างที่เราเปิดขึ้นเนี่ยมันมีกี่โปรแกรม เช่น หนึ่ง PowerPoint สอง Word สาม โปรแกรมต่างๆที่เราต้องการสอนนะครับ แต่ว่าในในวิธีการนำเสนอหน้าต่างเนี่ยเราต้อง add หน้าต่างเนี่ยขึ้นไปนะครับ add หน้าต่างขึ้นไปทำให้อ่า ให้ให้ Meet เนี่ยมันเชื่อมกับแอปนั้นก่อนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ add โปรแกรมอะไรเข้าไป มันก็เลยไม่ขึ้นเห็นไหมครับ มันขึ้นแต่หน้าต่างที่เป็นโคมนะครับ กดยกเลิกไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับแบบสุดท้ายคือนำเสนอแท็บ แท็บหมายถึงนะครับ สิ่งที่เปิดด้านบนเว็บตรงนี้ครับ อย่างเช่นผมเปิดโคมขึ้นมาผมมีทั้งหมดห้าแถบนะครับ ยกตัวอย่างผมจะเปิดแถบหน้าต่าง Google Classroom ผมก็กดแชร์อันเนี้ยเห็นไหมครับ แสดงว่าหน้าต่าง Google Classroom หน้าต่างอะไรเนี่ยก็จะขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่นเราต้องการนำเสนอคลิปอะไรต่างๆที่เป็น YouTube เราก็เปิดหน้าต่างขึ้นมานะครับ เปิดหน้าต่างขึ้นมาเสร็จแล้วเข้า YouTube นะครับ Y O U Y O U โอเค เข้าหน้าต่างขึ้นมา ไปที่ Meet ก่อนนะครับ ผมหยุดนำเสนอตรงนี้ หยุดนำเสนอแท็บ หยุดนำเสนอ นะครับ ปุ่มนำเสนอกับปุ่มหยุดนำเสนออยู่ที่เดียวกัน ต่อไปนะครับ ผมจะนำเสนอแท็บใหม่นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างผมเปิด YouTube ให้นักเรียน ดูนะครับ ผมเปิดไฟล์งานให้กับผู้เข้าการประชุมนะครับ ก็เลือกเป็นแท็บ YouTube จากนั้นกดแชร์ จากนั้นอ่ะแท็บ YouTube ก็ขึ้นมาละ ปึ๊บรอสักครู่รอส่งข้อมูลมาก่อนอ่ะเห็นไหมครับ ขึ้นมาละ เหมือนเดิมครับ ปิดแท็บไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็หยุดนำเสนอ อ่ะ ตอนนี้หยุดนำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูครับจุดสามจุด จุดสามจุดตรงนี้คือจุดที่รวมอ่าเครื่องมือต่างๆนะครับ กดขึ้นมาเลยครับ อันแรกครับคือไวท์บอร์ดใช้ในการเขียนนะครับ อันต่อไปคือบันทึกการประชุมนะครับ ถ้าคุณครูต้องการบันทึกคลิปการสอนนะครับ ที่คุณครูทำการเรียนการสอนเนี่ย แนะนำให้กดบันทึกการประชุมตั้งแต่เริ่มเข้าชั้นเรียนนะครับ ตั้งแต่เริ่ม เริ่มทำการสอนนักเรียนนะครับ หรือจะประชุมถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็กดบันทึกการประชุมได้เลยนะครับ โอเคจากนั้นนะครับ เปลี่ยน layout นะครับ มาดูครับ Layout คือการนำเสนอคือการเรียง บุคคลที่เข้ามาในการประชุม นะครับ เรียงชิดติดกันเนี่ยหมายความว่าถ้าในห้องมีทั้งหมด ยี่สิบ คน หน้าต่างทุกคนเนี่ยจะขึ้นมาอ่ะคุณจะผมจะลองเลือกดูนะครับ เสร็จแล้ว หน้าต่างทุกคนจะขึ้นมาถ้ามีเยอะมากกว่า ยี่สิบ เราต้องเลื่อนจุดตรงนี้นะครับจุด อย่างตรงเนี้ยมันนำเสนอทั้งหมด สามสิบ หน้าจอ แบบนี้นำเสนอทั้งหมด สี่สิบสอง หน้าจอ แบบนี้นำเสนอทั้งหมด สี่สิบเก้า หน้าจอ นะครับเป็นแบบนี้แต่เนื่อง ด้วยนะครับอตอนนี้มันมีอยู่ในห้องทั้งหมด สอง สอง ไอ ดี สอง คนนะครับ เป็น ไอ ดี ของผมแล้วก็ ไอ ดี ของนักเรียนที่นำมาสาธิตนะครับมันก็เลยเห็นเป็นแค่สองจอนะครับ มาดูครับ Layout หรือจะนำเสนอแบบ Spotlight การนำเสนอแบบ Spotlight คือหน้าของผู้พูดผู้สร้างการประชุมเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าจอตรงกลางเลยนะครับ อันนี้คือหน้าจอแบบ สไลด์ Spotlight นะครับ ต่อไปนะครับ Layout แถบด้านข้าง มาดูแถบด้านข้างนะครับ ปึ๊บ ก็เหมือนเหมือนเดิมครับจริงๆเนี่ยมันต้องมีตรงนี้ขึ้นมา ด้านด้านขวามือตรงนี้นะครับโอเคต่อไปนะครับอันนี้เมื่อจบการประชุมก็ออกจากการประชุมหมายถึงการวางสายปุ่มสีแดงนะครับโอเคครับ เช็คถูกตรงนี้หมายถึง นะครับการ present อะไรต่างๆนะครับอันนี้ขอข้ามไปนะครับถัดมานะครับมาดูมุมขวาล่าง อันนี้แสดงทุกคน หมายความว่ามีใครที่อยู่ในห้องก็จะแสดงรายชื่อทุกคนตอนนี้เราก็เช็คดูได้ครับตอนนี้มีนักเรียนอยู่ในห้องกี่คนตอนนี้มีผู้เข้าประชุมกี่คนมาดูตรงนี้นะครับถัดไปนะครับมาดูตรงแชร์กับทุกคน ตรงช่องแชร์ช่องแชทตรงนี้นะครับมีไว้พิมพ์โต้ตอบกันนะครับภายในห้องประชุมใน ในการประชุมครั้งนี้ยกตัวอย่างเช่นอ่ะผมจะพิมพ์ไปนะครับสวัสดี สวัสดีนักเรียน อ่า หรือ ฝั่งนักเรียนฝั่งผู้เข้าประชุมพิมพ์มาหาเรา ข้อความตรงนี้จะเห็นทุกคนในห้องประชุมโอเคนะครับ ต่อไปนะครับถัดไป อันอันถัดไปนะครับแชทกับทุกคนอ่านี่นำเสนอไปแล้วนะครับ ถัดไปนะครับกิจกรรม กิจกรรม กำลังบันทึกอยู่ไหมต้องการบันทึกไหมจะใช้ไว้บอร์ดไหม ใช้ไว้บอร์ดผมทดสอบนะครับเริ่มใช้ไว้บอร์ดใหม่ หน้าไวท์บอร์ดก็จะ เด้งขึ้นมานะครับโอเคเดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ การใช้ไวท์บอร์ดเนี่ยเช่นการระดมความคิดทุกคนออกความคิดเห็นใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นเป็นงานกลุ่มอ่ะ ในฝั่งผมนะครับอาจจะ ติ๊กอะไรออกไปนะครับอ่าการประชุมคนอื่นผู้อื่นผู้เข้าร่วมประชุมท่านอื่นสามารถมาเขียนได้เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็จะเซฟไว้เป็น สรุปหรือว่าเซฟไว้เป็นงานนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทำร่วมกันได้ นะครับโอเควิธีการออกจากไวท์บอร์ดก็กากบาทออกเลย นะครับกากบาทเลย นะครับจากนั้นอันสุดท้ายนะครับตัวควบคุมผู้จัด ครับในส่วนนี้คือ น่าจะเป็นการตั้งค่าในส่วนที่มันลึกกว่านี้นะครับจะไม่ขอพูดถึงนะครับ โอเค โดยรวมแล้วนะครับอ่ะ การ ถ้าเกิดว่ามีการประชุมนะครับอันเนี้ยข้อควรระวังเลยที่ผมทำการประชุมบ่อยๆแล้วก็เจอมานะครับ เมื่อผู้เข้าประชุมเนี่ย เข้าสู่ห้องประชุมนะครับเราต้องแจ้งให้ผู้เข้าประชุมเนี่ยปิดไมค์ เพราะถ้าผู้เข้าประชุมไม่ปิดไมค์แล้วเขาพูด พูดขึ้นมาครับมาสะท้อนมามาถึงที่ไมค์ของเครื่องเรา แล้วมันสะท้อนเข้าไปในระบบนะครับมันก็เลยเกิดอาการเขาเรียกว่าไมค์หอนแบบนี้หรือเปล่าครับที่มันเป็นเสียงรบกวนนะครับอันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการใช้งาน Google Meet นะครับในระดับพื้นฐานอันนี้ใช้ครบทุกฟังก์ชันทุกตัวเลยนะครับก็น่าจะมีแค่นี้สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะสอนนะครับการดึง Zoom เข้ามานะครับใช้ร่วมกับ Meet นะครับการดึง Obs นะครับเข้ามาร่วมกับ Meet นะครับจะได้ใช้งานได้อย่างกว้างกว้างขวางมากกว่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับฝากกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ทำวิดีโอด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสวัสดีครับ